สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า สำหรับใครที่จะโอนเงินช่วยค่าทนายผม เมื่อวานได้มีแฟนคลับจากต่างประเทศหลาย30 คน ได้ติดต่อทักไลน์จะโอนเงินช่วยค่าทนาย แต่แม่ผมไม่รับ ถ้ารับก็ได้อยู่ และให้บัญชีก็ได้อยู่ 200,000 กว่า แต่ผมจะขอขายสบู่ ไม่รับเงินฟรีๆนะครับ ผมไม่อยากให้ใครต้องมาด่าผมว่าเป็นขอทานออนไลน์ จะขายสบู่ อุดหนุนสบู่ครับ แม่ได้คุยทนายไว้แล้ว ค่าตัวทนาย 150,000 บาท พ่อแม่ผมและผมไม่ขอรับเงินฟรีๆ ใครอยากช่วยค่าทนาย ก็ต้องติดต่อไปอุดหนุนสินค้าสบู่ผม ได้ที่ไลน์คุณแม่ ใครจะช่วยค่าทนายก็ต้องอุดหนุนสบู่ผม ถ้าไม่เอา โอนเงินค่าสินค้า แล้วแม่ผมจะนำสบู่ไปแจกเด็กบนดอยที่ไม่มีสบู่ใช้ ผมไม่อยากให้ใครต้องมาว่าผมเป็นขอทานออนไลน์ จะเป็นประเด็นทีหลัง ผมจะขายสบู่เพื่อแลกกับเงินพวกคุณ เป็นทนายว่าความให้คนที่มีเงินและว่าความให้ดาราหลายคนจนชนะ แม่ได้โทรคุย เขาคิดประมาณแสนกว่าบาทค่าทนาย แม่ได้ติดต่อไปคุยกับทนายไว้แล้ว ผมขอเถอะครับ อย่าดึงลุงกับป้าหรือคนอื่นลงมาเลย ผมเป็นคนก่อเรื่องเอง ก็ต้องจัดการเอง เพราะไม่ใช่คดีใหญ่โตอะไร ไม่ได้ฆ่าใครตาย ผมขอจัดการเองดีกว่าครับ ปัญหาจะได้จบๆ จากโพสต์ดังกล่าว อุดหนุนหน่อยนะครับ ใครโอนเงินฟรีๆ ไม่ขอรับเงินฟรีๆ นะครับ ติดต่อสอบถามสรรพคุณก่อนสั่งได้ครับ ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า จัดไปจ้ะ เดี๋ยวแอดไลน์ไปจ้า สั่งเรียบร้อยแล้วครับ คุณจักรีก็ตอบกลับว่า ขอบคุณมากครับ ไม่ขอรับเงินฟรีๆจากแฟนคลับ แต่ผมขอให้อุดหนุนสบู่แทนนะครับ แค่นี้พอ ไม่อยากโดนใช้กับคำว่า เป็นขอทานออนไลน์ จะไปไลฟ์สดอธิบายใน YouTube บอกแฟนคลับต่างประเทศ ค่าทนายที่คุยไว้ คือค่าตัวแสนกว่าบาท แต่แฟนคลับจะช่วยจากต่างประเทศเยอะมาก แม่ผมไม่รับ ผมขอให้อุดหนุนสบู่นะครับ อย่าดึงลุงกับป้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ผมเป็นคนคิดวิเคราะห์และก่อเอง ขอรับผิดชอบเอง ยังมีแฟนคลับที่เป็นห่วง ผมจะโอนเงินช่วยเกือบ 200,000 แต่ไม่รับ จะมีประเด็นดราม่า ขอทานออนไลน์ ผมขอขายสบู่ แลกกับเงินพวกคุณครับ ค่าทนายที่แม่ได้คุยไว้คือแสนกว่าบาท ผมเลยจะขอขายสบู่ดีกว่าครับ ดีกว่ารับเงินฟรีๆจากแฟนคลับครับ โซเชียลท่านต่อไปบอกว่า อุดหนุนจ้า สู้ๆนะครับคนเก่ง พี่ว่าเราเป็นเด็กที่เก่งและฉลาดพอตัว เราช่วยใครเพราะเชื่อมั่นในตัวเขา และเป็นคนที่เก็บรายละเอียดพอสมควร อาจจะมีเล่นมั่งตามประสาเด็ก กวนมั่ง แต่ความคิด ความอ่านน้อง โตกว่าเด็ก ที่วัยแค่อายุ 17 พี่ว่าคดีน้อง ไม่ฆ่าใครตายแล้ว น้องไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อน ที่ต้องเสียเงินเสียทอง ก็แค่คดีหมิ่นประมาท ที่โลกออนไลน์ ซึ่งมันก็เกี่ยวกับต้นเหตุที่มันมาจากครอบครัวที่ผู้สูญเสียที่ทุกคนจับตามองทั้งประเทศ มันอยู่ที่ว่าใครจะออกมาโต้แย้งและวิเคราะห์ จับผิดพวกเขาเท่านั้น เพราะสิ่งที่น้องทำไปทุกอย่าง ก็เพื่อหาตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องที่ไร้เดียงสาคนหนึ่ง เพื่อไม่ให้ตายฟรี และความเป็นธรรมให้กับอีกคนที่โดนใส่ร้าย น้องทำด้วยใจน้อง วิเคราะห์ตามที่เห็น และพิรุธของแต่ละคนพี่เชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี โชคดีมีชัยน้องพี่ นับถือน้ำใจมากๆเลยนะจักรี ช่วยคนด้วยใจ บุญกุศล ที่ทำจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นี่แหละสังคมต้องการค่ะ ขอให้จักรีผ่านพ้นไปด้วยดีนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ แค่คดีหมิ่นประมาท ค่าทนายปาไปแสนกว่าเลยเหรอเนี่ย แต่พี่ก็ชื่นชมใจน้องจริงๆ ความคิดของน้องดีมาก ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ ดีมากจ้ะลูกชาย เดี๋ยวทางโน้นรู้ จะว่าเราได้ สู้ๆนะป้าเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ สุดยอดเลยจ้ะน้องรัก อย่าไปเครียดครับ นักรบย่อมมีบาดแผลบ้างครับ แล้วมันจะผ่านไปด้วยดีครับ สู้ๆนะน้อง เป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวพี่ไปอุดหนุนนะ โอเค มึงอุดหนุนสบู่ ช่วยค่าทนาย สู้ๆเว้ย เยี่ยมมากจักรีสู้ๆนะจ๊ะ ได้ทนายที่ดีและราคาถูกแล้วค่ะ สู้ๆครับ น้ำใจงามจริงๆเลยจ้า โอ้โห ค่าทนายตั้งแสนกว่าแพงจัง จัดไปเลยจ้า แล้วก็มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้มาเตือนภัย จากความคิดการคาดเดา การแจ้งความของน้าแต่นะคะ โซเชียลท่านนี้ได้เตือนภัย ลงใน Facebook ไปลงในกลุ่มอย่าหาทำนะคะ โดยโพสต์ว่าเตือนภัย อันนี้คือเดา ความคิดการแจ้งความของน้าแต่ ใครจะมีโอกาสโดนบ้าง สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าตำรวจค้นทะเบียนราษฎร์แล้วไม่เจอ ว่ามีภูมิลำเนา อยู่ภายในประเทศไทย ไม่น่าจะโดนเลย หรือมีภูมิลำเนา ภายในประเทศไทย แต่ดูจากเฟซแล้ว คาดว่าเจ้าตัวน่าจะอยู่ต่างประเทศ ไม่น่าจะโดนเพราะการดำเนินคดี มีความยุ่งยากและเป็นคดีที่เล็กเกินไป ส่งหมายเรียกลำบาก เป้าหมายน่าจะอยู่ที่คนที่มีภูมิลำเนา อยู่ภายในประเทศไทย ฟ้องทำไมมีความเป็นไปได้สองทาง ทางที่หนึ่งฟ้องเพื่อให้หยุดด่า น่าจะฟ้องเป็นตัวอย่างเชือดไก่ให้ลิงดู ไม่น่าจะเกิน10คดีหรือ10คน เพราะเป็นงานฟรีตำรวจไม่ได้เงิน คงไม่ทำคดีฟรีๆให้เยอะ ทางที่สองฟ้องเพื่อตบทรัพย์ อาจจะไปวางแผนกับตำรวจบางคนมา หาเงินมาแบ่งกัน กรณีนี้อาจจะเอาเยอะและเอาทุกคน ที่เข้าข่ายแจ้งความจับ ส่งหมายเรียกได้ เพราะเป็นผลประโยชน์ส่วนรวม ร่วมกันเนื่องจากที่ผ่านมา ไอ้แต่ไรเรียกตีนเพื่อจะให้พวกเราเข้าไปด่ามันและเอามันมาด่า วิธีการก็คือส่งหมายเรียก เรียกเข้าไปพูดคุย หว่านล้อมว่าถ้าโดนจับจะต้องติดคุก เสียอนาคต เสียหน้าที่การงาน ให้ดูน่ากลัว แต่ถ้าไม่อยากวุ่นวาย ยอมจบคดีตรงนี้ จ่าย 20,000 จบเรื่อง แต่ถ้าดูแล้วน่าจะเป็นคนที่มีรายได้เยอะ ทรัพย์สินเยอะ มีความกลัวเยอะ ก็จะเรียกเงินในจำนวนที่สูงขึ้น หลังจากที่โพสต์นี้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า สั่งหน้าบักเจ้าของฟาร์มหนูสิง โล่งใจเลยขอบคุณค่ะ ฟ้องก็บอกให้ฟ้อง ฟ้องเลย ถ้าอยากฟ้องมาก อยากได้ตังค์มาก เชื่ออย่างหนึ่งว่า คนส่วนใหญ่พร้อมชนกับพวกเขา บอกเขาว่าอย่าลืมฟ้องผบ.ตร.ที่ส่งไลน์ขู่กรรโชกทรัพย์นะ อันนั้นจะได้เงินเยอะ หรือจะให้คนไทยช่วยดัน จะได้เป็นคดีตัวอย่างด้วย เรื่องนั้นเงียบกว่าป่าช้าอีก ข้อ 2 ค่ะ ฟ้องคดีแพ่งเอาเงินมากกว่า เพราะคนมันทำได้ทุกอย่างเพื่อเงิน ถ้าช่วยกันเข้าไปย้ำ ย้ำคิด เตือนสติให้พวกมันตามคดีให้น้อง มันจะฟ้องไหมอ่ะ ถ้าขึ้นศาลแล้ว มีคดีว่ามีการยั่วยุ ก็อาจยกได้ อย่านะ การฟ้องต้องหามูลเหตุ ต่อตอนสาวยาวอีกนานกว่าจะได้เงิน อบายคนมันก็น่าคิดผิด ถ้ามันเงียบทุกอย่างก็จบ แต่มันเรียกตีน คือแผน เมื่อวานมันยกตัวอย่าง มาหนึ่งตัวอย่าง ว่าฟ้องไปเพราะเรียกมันว่าบักแต่200ผิดตรงไหนบักแต่200เนี่ยที่ฟ้องเนี่ย พ่อยอดชายดังเทพบุตร มาจุติ พี่แต่หล่อมากครับ ร้ายไม่พอ หัวหมออีกต่างหาก เพราะเทพบุตรแห่งบ้านกกอกกลัวเกิน คลิปเสียงล่ะมันฟ้องเปล่า นั่นชัดเจนเลยนะ ทางที่สองอาจใช่เพราะหลังๆ ดูโพสต์ให้คนไปด่าแล้วเอาเรื่องค่ะ ฉลาดยังไงแต่ให้คนอื่นเขารู้ทัน ฮะ ขอบคุณเจ้ากระทู้มากค่ะ ที่นำข้อมูลดีๆมาเล่าสู่กันฟัง